กับผู้ที่ชอบฝึกจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิของตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการจุดมุ่งหมายใดที่ต่างกันออกไปก็ตามล้วนแล้วแต่ต้องการความสงบเงียบที่ไม่มีสิ่งใดมารบกวนเป็นขวากหนามขัดขวางความตั้งใจที่จิตใจสงบลุ่มลึกก้าวหน้าจึงมักจะมีการพบเห็นไม่ว่าจะเป็นนักบวชนักพรตชีปักขาวหรือว่าฤาษีชีไพรรวมทั้งพระธุดงค์สายป่านักปฏิบัติเข้าไปอาศัยหรือว่าปักกลดอยู่กลางป่าตามโพรงตามถ้ำหรือที่ที่สามารถจะหลบแดดกันฝนได้เพราะว่าต้องอาศัยกันอยู่นานแรมปีแรมเดือนกว่าจะย้ายไปที่แห่งใหม่หรือไม่ก็อาจจะอยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาในที่แห่งนั้นตลอดไปไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในสมัยก่อนการที่จะมีนักบวชให้เห็นอยู่หลายแบบก็ด้วยความเชื่อความศรัทธาและคำสอนที่ต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับกันมากนักฝ่ายที่ฝึกจิตเพิ่มพลังสมาธิเพื่อใช้กับวิชาอาคมก็มีอยู่อย่างมากมายผู้ที่ฝึกจิตเพื่อบรรลุธรรมก็อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกันมากนักผู้ที่ชอบวิชาอาคมเมื่อสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็มักจะกลับมาอาศัยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปใช้อาคมที่เข้มขลังจากการบำเพ็ญเพียรภาวนาของตนเองไปในทางที่ต่างกันออกไปแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนผู้ที่ไม่ยอมออกมาจากป่าและก็ยังคงชอบแสดงฤทธิเดชของตนอยู่บ่อยๆก็มีบางคนอยู่ในป่าจึงครอบครองพื้นที่ส่วนตัวของตนเองออกไปอย่างกว้างขวางใครล่วงล้ำเข้าไปเป็นต้องเจอดีทุกรายไปก็มีโดยเฉพาะกับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พรานไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์ที่ธุดงค์ผ่านเข้าไปเพื่อที่จะปักกลดบำเพ็ญเพียรภาวนาก็มีหลายท่านที่ถูกตะเพิดออกไปอย่างไม่เกรงใจผืนป่าในภาคอีสานในสมัยก่อนก็จะมีนักบวชแล้วก็ผู้ที่มีวิชาอาคมเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่เคยขาดมีนักบวชผู้หนึ่งที่พระธุดงค์หลายรูปเคยถูกไล่ตะเพิดมาแล้วต่างก็รู้จักกันดีแล้วก็มักจะเรียกกันว่าเฒ่าชีไพรเพราะเท่าที่รู้เฒ่าชีไพรบวชแล้วก็อยู่ในผืนป่านั้นมาตั้งแต่หนุ่มๆพระธุดงค์รูปไหนที่รู้ก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้อาณาเขตของตาเฒ่านั้นส่วนพระธุดงค์ที่มาจากถิ่นอื่นก็มีหลงเข้าไปเป็นประจำเช่นกันแม้บางครั้งจะไม่ถูกตะเพิดแต่ก็ยังได้ยินเสียงตาเฒ่าชีไพรแสดงฤทธิเดชเสียงลมเสียงฝนหรือเสียงฟ้าผ่าลงมาบางเป็นที่รบกวนจนไม่สามารถจะบำเพ็ญเพียรภาวนาของตนเองได้ สุดท้ายเมื่อรู้ว่าเกิดจากอะไรก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยต้องธุดงค์หนีไปทางอื่นครั้งเมื่อหลวงพ่อแย้มท่านธุดงค์ลงมาจากทางภาคเหนือมาถึงเขตภาคอีสานก็ผ่านเข้าไปในป่าแห่งนั้นเพื่อที่จะเข้าไปปักกลดอยู่สัก 4-5 คืนซึ่งก็รอสหายธรรมของท่านรูปหนึ่งที่จะขึ้นมาจากทางภาคกลางที่นัดหมายกันไว้ว่าจะข้ามไปยังฝั่งลาวตามรอยพระเกจิอาจารย์ในหลายท่านที่ต่างก็เคยธุดงค์ข้ามกันไปมาแล้วค่ำคืนแรกหลวงพ่อแย้มท่านก็ปักกลดอยู่ที่ชายป่าไม่ลึกมากนักเพื่อที่จะได้ออกไปรับบิณฑบาตตามที่มีญาติโยมนิมนต์เอาไว้รู้สึกว่าป่าแถบนี้เงียบสงบร่มรื่นเป็นที่น่าบำเพ็ญเพียรภาวนายิ่งนักแต่กลับไม่พบเห็นพระธุดงค์นักบวชนักพรตใดๆเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่าเลยแม้แต่คนเดียวแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันอาหารเสร็จก็ธุดงค์เข้าป่าลึกเข้าไปไม่รู้ว่าอยู่บริเวณไหนของผืนป่าแต่ก็เห็นว่าเงียบสงบดีจึงได้ตัดสินใจกำหนดจิตปักกลดลงตรงบริเวณนั้นปักกลดเสร็จก็เริ่มนั่งวิปัสสนาทันทีตั้งแต่ยังไม่ทันจะค่ำด้วยหลวงพ่อแย้มท่านเป็นพระปฏิบัติได้อย่างยิ่งยวดลึกซึ้งในสมาธิจิตของท่านจึงสงบลึกถึงขั้นว่าไม่รับรู้สิ่งใดๆรอบๆข้างทำให้จิตของท่านมีพลังญาณเกินกว่าจะมีใครอย่างรู้ได้ด้วยพลังญาณบารมีที่ท่านมีอยู่อย่างมากล้นก็ไม่อาจจะมีภัยอันตรายใดๆมาย่ำกลายได้แม้แต่ปลายเล็บไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์วิญญาณหรือว่าสัตว์หลายท่านก็เลยไม่ได้รับรู้ตั้งแต่ช่วงบ่ายยันค่ำที่ท่านได้ดำรงจิตอยู่ในญาณมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาลองดีรบกวนอยู่รอบๆกลดของท่านพอคลายออกจากสมาธิในช่วงสัก2 ทุ่มก็เห็นกิ่งไม้ใบหญ้าหักหล่นลงมาละเกะละกะเต็มไปหมดตามพื้นดินรอบๆก็ยังเห็นว่ามีรอยเท้าของสัตว์อยู่ด้วยเมื่อเพ่งมองจนรู้ว่าเป็นรอยเท้าของเสือท่านก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าท่านเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ไม่เคยมีอะไรมาแผ่วผ่านท่านได้เลยแม้แต่สักครั้งเดียวจัดการหาฟืนมาก่อไฟต้มน้ำชาฉันพอแก้กระหายก็เปลี่ยนไปเป็นเดินจงกรมพอยืดเส้นยืดสายให้เลือดลมเดินสะดวกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็กลับมานั่งสมาธิต่อขณะที่จิตก็เริ่มดำดิ่งลงสู่ญาณขั้นลึกอย่างรวดเร็วเพราะท่านรู้สึกว่าป่านี้นั้นเงียบสงัดดีแท้แต่ก็ไม่นานก็เกิดลมเหมือนพายุพัดกระหน่ำขึ้นมาอย่างรุนแรงฝนทำท่าจะตกลงมาแต่ก็ไม่ตกกิ่งไม้น้อยใหญ่หักโครมคลามปลิวว่อนผ่านไปมารอบๆกลดแต่ก็ไม่สามารถจะเข้าใกล้หรือว่าไปรบกวนกลดของหลวงพ่อท่านได้เลยแม้แต่น้อย จู่ๆฝนก็เทกระหน่ำลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาจนได้แต่มันก็กลับไม่ได้ทำให้กลดของหลวงพ่อแย้มเปียกปอนอะไรเลยเป็นที่น่าแปลกใจและคงสร้างความแปลกใจและก็เดือดดาลให้กับผู้ที่กระทำเป็นยิ่งนักเพราะไม่เคยมีใครมานั่งนิ่งเฉยกับฤทธิเดชของตนแบบนี้มาก่อนสองครั้งสองคราในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับทำอะไรหลวงพ่อท่านไม่ได้ร่างของตาเฒ่าชีไพรก็ปรากฏตัวขึ้นล่องลอยอยู่เหนือยอดไม้ใกล้ๆกับกลดของหลวงพ่อสายฟ้าก็เริ่มฟาดเปรี้ยงปร้างลงมาตามมือของตาเฒ่าชีไพรที่หวาดมือลงไปหาหลวงพ่อที่อยู่ด้านล่างสายฟ้าก็ไม่ได้เฉียดเข้าใกล้กลดของหลวงพ่อแต่อย่างใดแต่กลับกระทบลงพื้นฟาดเปรี้ยงย้อนกลับไปหาร่างของตาเฒ่าชีไพรเข้าเต็มๆจนตาเฒ่าชีไพรกระเด็นหงายท้องแล้วก็ตกลงไปด้านล่างเสียงดังตุบก่อนจะลุกพรวดพราดเดินดิ่งตรงมาที่กลดของหลวงพ่อด้วยความเดือดดาลพร้อมกับร่างของตาเฒ่าชีไพรที่ก้มลงคานสี่เท้าพุ่งกระโจนเข้าหาหลวงพ่อที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในกลดไม่ได้รับรู้อะไรร่างที่เปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงของตาเฒ่าชีไพรกับกระเด็นออกมาอีกไม่สามารถที่จะเข้าใกล้กลดได้เลยแม้แต่น้อยเมื่อเข้าไม่ได้มันก็ร้องคำรามลั่นวิ่งไปรอบๆกลดกระโจนไปมาอย่างบ้าคลั่งทั้งลมทั้งฝนและก็สายฟ้าก็ยังเปลี่ยงปลางลงมาไม่หยุดแต่สิ่งพวกนั้นมันไม่ได้สร้างแรงสะเทือนอะไรให้กับหลวงพ่อได้รับรู้เลยแม้แต่น้อยจนเสือสมิงตะเท่าชีไพรเองก็กลับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยถึงกับหอบหายใจอย่างอ่อนล้าล่างทรุดฮวบลงไปกับพื้นด้วยความโมโหอาฆาตที่โหมกระหน่ำไปจนสุดตัวสุดแรงแต่ก็ยังทำอะไรหลวงพ่อแย้มท่านไม่ได้และร่างกายของตาเฒ่าชีไพรเองก็แก่ชราไปมากแล้วด้วยก่อนที่ร่างจะค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นคนดังเดิมนอนหายใจหอบด้วยความเหนื่อยล้าก็มีเสียงกระแอมเบาๆออกมาจากกลดพร้อมกับร่างของหลวงพ่อแย้มที่เปิดกลดออกมาหยิบเอากาน้ำชาลินใส่จอกแล้วก็ส่งให้ตาเฒ่าชีไพรจอกหนึ่งเอากินน้ำสักหน่อยท่านเดี๋ยวก็ดีขึ้นตาเฒ่าชีไพรยันตัวเองลุกขึ้นจับจอกน้ำชาจากมือของหลวงพ่อพอฉันไปหมดจอกกลับรู้สึกว่าดีขึ้นทันตามีเรี่ยวแรงกระฉับกระเฉงเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยปากพูดขอบใจหลวงพ่อแต่ก็ไม่กล้าสบตากับท่านหลวงพ่อแย้มท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนแต่อย่างใดเพียงแค่จะมาอาศัยสัก 4-5 คืนก็จะไปด้วยความสงบท่านรับรู้ได้ด้วยจิตกับสิ่งที่ตาเฒ่าชีไพรกระทำตาเฒ่ารู้ได้ทันทีว่าหลวงพ่อแย้มท่านไม่ธรรมดาเป็นแน่และอาจจะรู้ด้วยว่าพระธุดงค์อีกหลายรูปที่เคยเข้ามาในเขตของตนจนถูกตนเองตะเพิดหนีไปจนหมดก็คงจะไม่ต่างอะไรกับหลวงพ่อแย้มเพราะรู้ดีว่าตนเองนั้นฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ได้ญาณขั้นสูงอะไรเลยมีฤทธิ์เดชได้ก็เพราะว่าวิชาอาคมที่ตนได้ร่ำเรียนมาด้วยและบางอย่างดันเป็นอวิชาไสย์ดำด้วย ซึ่งก็ผิดกับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติเพื่อมุ่งหมายญาณขั้นสูง เพื่อให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวง โชคดีแล้วที่มาเจอกับหลวงพ่อแย้มที่ท่านช่วยชี้ทางสว่างให้ เพราะยังพอมีเวลาในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ที่จะเร่งบำเพ็ญภาวนาให้ได้เท่าที่พอจะทำได้ไม่มากก็น้อย จะได้ไม่ตายไปพร้อมกับความโง่เขลาของตนเอง